อยากนัวกับสาวผมแดงอ่ะลุง
แต่พูดถึงอ่ะไอสัตว์ไม่ควร
เป็นไรมึงเป็นอะไรฮะอุ้ย
จังหวะ
โอ้
อุ้ย
มันก็ถามลุงว่ามึงเป็นนี่อะไรอะไรเงี้ย
โอ้ยแตก อุ้ยโอ้
อู้อู้
เอ้ย
ลุงเป็นไร
โวยบ้านี่เล่น
เอ้ ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มล้อเลยไอ้สัตว์
โอ้โห เอามันดิมันทำลุงเรา
แม่งเล่นกูเต็มล้อเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ยอมไปอ่ะลุง
โอ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วมึงต่อยทำไม ไอ้สัตว์เอ้ย
ดูไอ้สองคนนั้นอะ
เดี๋ยวแล้วถอยรถก่อน
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆกูก็เสีย200 ไอ้เอ้ย
โอ้
กูยังชอบ
นอนทำอะไรอ่ะนอนอยู่
เฮ้ยเราไปจกปูนเดี๋ยวปะ
ไปไปไป
นอนน่าจะหลับ
นอนฝากนอนด้วยนะไปจกปูนกับลุง
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปจกปูนกันแบบ full option
เฮ้ย สุดยอดเลยลุง
ไม่มีคำว่าเกม
ใช่โห
ใช่ เดี๋ยวเราจะซ้อมแผนฉบับที่1ทุกคนต้องทำตามแผนเข้าใจไหมเราจอดรถไว้ตรงนี้
แล้ว
ลงรถ เดินไป
น้องยูไม่จกใช่ไหม จก
เอ๊ะบ่ลุง
ใช่ตามมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนซ้อมแผนก่อน
ฮะ
มานี่มานี่เดี๋ยวซ้อมแผนเดี๋ยวซ้อมแผนมานี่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 
ว่าไงคะ
ตารามเอ้ยตารามว่าไงตาราม
โอ้ยนอนยังไม่มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวพอเราจกเสร็จใช่ไหม
หนูว่านอนหลับในแน่เลยลุงไล่ไปนอนดิ
นอนนอนมานี่ นอนอย่ามึงจก
คุณลุงเดี๋ยว
นอนเดี๋ยว นี่ทำตามแผนเดี๋ยวพอเราจกเสร็จใช่ปะเราจะเข้ามาแอบในนี้ที่ลับ โอเคไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ยเฮ้ยเราเข้ามาแอบในนี้แล้วเรานั่งไว้ โอเคไหม
โอเค
และเราห้ามดันเราห้ามดันกันเราห้ามดันกันเข้าใจไหม ตามมา
ไปเว้ย กูละเชื่อลุงลากูเลย
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
น้องโบน้องโบ
มามามา
ไป
เอายาเอายา
เอ้ยรอก่อนดิ
จบตัวฮะ
ไปจก จก เอ้ยจกเอาอุ้ยโอ้โหไอ้
ไม่ทำครับ
เหี้ยนี่ตีเขาอีก ส่งมาให้กู
จบปูน
ส่งมาให้กูแล้วมึงล่อตำรวจไปเบอร์8 อุ้ยไม่ต้องแล้วมึงเอาไปเลยเบอร์8ส่งมาเบอร์8ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพวกมึงไปเลยพวกมึงไปเลย
จบปูนแป๊บ เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
มันไวมาก
แพ้แท้ แพ้แท้ไอ้เหี้ย ไอ้กูแท้ ไอ้ขึ้นรถดิ ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ๊ย
เอ้ยอย่า เฮ้ยอย่าจับ อย่าจับ อย่าจับเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ขึ้นรถ ไอ้กูโดนหนักเลยเขาเนี่ย ไอ้เอ้ย ไอ้ตำรวจติด
โอเค
หลัดความ
ไม่มีความจะซ่อนไงหาที่ซ่อนอยู่ที่มันเนียนๆน่ะ ถ้าสมมุติตำรวจมาเร็วแบบเมื่อกี้เราต้องมา หารถเข้าใจปะ
ต้องวิ่งมาหารถเหรอลุง
ทุกคนรับทราบ
ทราบ
ดีมาก
ลาซาบะ
ซับ
อืมแต่เขามี taser นะยิงแม่นด้วย
โอ้โห
ปะปะ
กระจอก
ไม่แล้วจะอุ้มยังไงแล้วจะอุ้มทันเหรอ
มันนี่ก่อน เฮ้ยมันนี่ก่อนมันนี่ก่อนซ้อมแผนซ้อมแผนไปพาคนไม่รู้ไปซ้อมแผน เป็นไงประตูโดเรมอนเข้าใจไหมแล้วทุกคนก็กดนั่งไว้โอเคนะ
โอเค
ตามนั้น
โอเค
ลุย
ไป
แบบ เอ้ย
ขอก็
เอารูปที่ส่งประกวด เฮ้ยรูปนั้นเฮี้ยอยู่นะ
โมหน้าโผล่ เอ้ย
เนียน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 ทุกคนนิ่งไว้ ทุกคนนิ่งทุกคนนิ่งไว้
โอ้ 7ถุงอ่ะคือโดน
เอา ไปลงจกต่อ
เฮ้ย
นอน
เชื่อเถอะ
บอกแค่นี้
เดี๋ยวให้คิงจกเดี๋ยวโอ้ยเห็นไหมเนี่ย
เอายัง
บอกเลยโดน disconnected เจอกันพรุ่งนี้
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยไอวินแขนเข้ามาหน่อย
ไอ้วิทโผล่
เฮ้ย
ไอ้วิทก็
เอาเฮ้ยอะไรนะ
แลบหัวโผล่ปะเนี่ย
หัวโผล่ใครหัวโผล่
วิปเปอร์
แลบหัว
อะไรโผล่
วิปเปอร์ไอแรปนั่ง
โผล่แลบ
วิปเปอร์แล้วมาแล้ว
ไอ้นั่งวิปเปอร์ เป็นไงแผนหนึ่งอะ
ไอ้ควาย ไอ้บื้อ
ไม่มีเกณฑ์เป็นไงเชื่อยัง อันนี้แค่แผนหนึ่งนะกูบอกก่อนนี่แผนหนึ่งนะ
พี่สาวนั่งดิ
พี่สาวนั่งอยู่
แลบ
สไปเดอร์แมน
ใคร ใครเห็นแล้วหัวโผล่บ้าง
น้องโพน้องโพ น้องโพ
อ่ะอ่ะอ่ะ ซิดเร็วเออ ฮ่า ลุงเป็ดลุงเป็ดโคตรเจ๋วเลยว่ะเอาตัว
7 ถุงนี้
คือไม่ได้คิดตำรวจมาใกล้ก็
นี่แค่แผนหนึ่งนี่แค่แผนหนึ่งแค่นั้นเองแผนหนึ่ง
แล้ว เขายังไม่ไปน่าจะดักด้วยซ้ำ
อืม พอแล้วมั้งลุง7ถุงหน้า
เฮ้ยไม่พอ
เอ้ยลุงเอางี้
นี่ดูเดี๋ยวโชว์
แบ่งๆกันรับแล้วกัน
เฮ้ยลุงให้วินไปที่รถไหม
เดี๋ยวโชว์เองดูเฉย ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมที่จอดรถ
120ค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งดี ขอเล่นก่อนดี
อ้าวลุง
ขอเล่นก่อนดี
<laughs> ลุงใส่ชุดอะไรเนี่ย
โอ้ขอเล่นก่อนดีเฮ้ยไอ้เดด
อะไรลุง
ขอเล่นก่อนดี
นี่ไงลุงก็วิ่งมาตั้งไกล
ยังไม่ไกลเลยเฮ้ย
ไกลแล้วแพทวิ่งขาลากแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดี
โอ้วิ่งไกลแล้ว แล้วทำไมลุงไม่ขับรถทำไมลุงวิ่ง
ฮะ
ทำไมไม่ขับรถ
ก็อยากออกกำลังกายเฉย
โอ้เอาจะปวดขาเลย
<laughs>
ก็ว่าอยู่ใคร
เอ้ยเอาลงทำมาดีเลยทำมาดีตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ขออยาคอนตัวนะคะ
โหเพิ่งจบมาไวจังวะงงเลย
ไม่มันมีก่อนหน้านี้อีกลุงไปผู้สวย
ใครใช่หรอ
ไม่รู้ใช่มันมีคันก่อนหน้านี้
มีคิงอ่ะเมื่อกี้อะ
แล้วมันไปไหนอ่ะ
สีชมพูอ่ะ
<laughs> ไปเทคสอง
มีปูนหนึ่งถุงนะคะ
ตรงนู้น
ไม่เดินไม่ได้วะ
อ่ะลุงเปิดกระชา
เดินได้ละ จบนะ
ธรรมดาอ่ะลุงวิ่งกลับยอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งกลับเบอร์อะไรเป่าเบอร์อะไร
เป่าเบอร์10เท่าไหร่วะ81 81 81พอดีเบอร์
อะไร เจอกันน้องๆ
เจอกันค่ะ
ไปไกลก่อนนะจะจกใหม่
โอ้วิ่งอีกแล้ว
ไปไกลดิ เป็นไงกูโก้ไหมกูโก้ไหมกูโก้
สุด
ลุง
ไหม
ยอด
เมื่อกี้ถ้าไปปลดล็อกรถคือหนูวิ่งออกไปแล้วแต่หนูไม่อยากให้ตรงนี้มันเสียแผน
ได้
หนูไม่อยากให้มันรู้ว่าตรงนี้เราแอบกันตรงนู้นไง
เฮ้ยวอเจ็ดตู้ออกมาออกมาออกมา
เมื่อกี้ตำรวจวิ่งผ่าน
เฮ้ยไป
วอเจ็ดตู้วอเจ็ดตู้ <laughs> ขึ้นไอเหี้ยเมื่อกี้วิ่งผิดทางไอสัตว์หารถไม่เจอไอเหี้ยเอ้ยกู
จอดตรงนี้วิ่งไปนู่น
ไป
กูจอดรถตรงนี้กูวิ่งไปนู่นกูอย่างชอบ
เอาลุงปิดวิ่งไปที่โห
ไอเหี้ยหารถไม่เจอ
เอา
รถเงาเชียร์ลุง
แต่รู้อยู่แล้วไงว่าได้ใบเขียว
โอ้โหเหมือนมีการ calculated เอาไว้
เย็ดเค
ใช่